สวัสดีครับที่นี่นะครับงานกาชาดนะครับ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ งานประจำปีนะครับ งานนเรศวรมหาราชนะครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์คนเยอะนะครับ คนเยอะในเช้าเลยนะครับ ครับที่นี่ก็มีนะครับขนม นมนางยักษ์นะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับ มาได้นะครับ ตรงทางเข้านะครับ ที่เป็นสะพานลอยนะครับ ตรงนี้นะครับร้านนมนางยักษ์ตรงนี้นะครับ ข้างในนะครับก็ของกินเยอะเลยนะครับ คนมาเยอะมากเลย วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มาตามหานมนางยักษ์เข้ามานะครับตรงสะพาน ลอยนะครับ ใกล้นิดเดียวเองนะครับ พาไปดูข้างในนะครับ ใครก็เดินสบายครับมีร่ม คนเยอะมากเลยนะครับ ของกินของใช้เยอะแยะครับผม เดินดูเพลินๆนะครับ เสื้อผ้ามีหมดนะครับ ของกินนะครับตรงนี้ก็เป็นศาลนเรศวรมหาราชนะครับเข้าไป สักการะบูชาได้นะครับผมใครที่มาเที่ยวนะครับเที่ยวในงานนะครับ งานกาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ gift shop นะครับเยอะแยะเลย ของกิน ป๊อปคอร์น ปกน <laughs> ปกนคืออะไร ในคนเยอะนะครับเราเดินแค่นี้ก่อนนะครับใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับ ครับก่อน
เที่ยวดากงต้นไปไหนหมด
ต่างชาติก็มานะครับเที่ยวเยอะ ร้านนมนางยักษ์นะครับอยู่ตรงทางเข้าตรงสะพานลอยนะครับ เพื่อที่ตามหาอยู่ก็ได้นะครับที่งานกาชาดนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ หาไม่ยากนะครับหาไม่ยาก แต่คลิปนี้ฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง